ไอ้บูเอาเสื้อตัวเล็กๆให้ด้วย ไม่ใช่เสื้อเด็กนะเว้ยมันจะมี
ได้ป่ะ
ที่ล็อกสองอันอ่ะเออ
เฮ้ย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 ออกก่อนออกก่อน
นึกก่อนนึกก่อนนึกก่อน
ไป ล็อกหรือเปล่าไม่ต้องล็อกเนี่ยไม่ล็อกเลย
ถอดแล้วถอดให้หมดเลยเฮีย
เฮ้ยจับขาเลยข้างเลยอ่ะ
กูรอช่วย
ไอ้ชน
เราวิ่งเจอเจอตรงกลางแล้วครับลงไป
เราโดดลงไป
เฮ้ยเฮีย
ยังไงวะ
ก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวกูใส่ปุ๊บแล้วกูก็
คนละข้างแล้วก็จบ
เอาขาข้างเดียวพอข้างนี้ไม่ต้อง ข้างนี้อ่ะเดี๋ยวยกดิเดี๋ยวกูตัดที่ดูข้างนี้ไม่ต้องข้างนี้ไม่ต้องให้มันยกเอง กูจะลื่นป่าวะไปปัญญาดีดิ เดี๋ยวเราช่วยลงน้ำ
เฮ้ยเฮีย
อ้าวเฮ้ย
เอ้าอย่าเพิ่งลง
กูว่าเลยเว้ยเฮียจับตรงๆแล้วถีบพุ่งไปเลยเฮีย ง่ายกว่าเยอะ
ยากกว่าเยอะ
มันกลัวเลื่อนเหรอ
เออเฮียเป็นอาร์แล้วกูเสียว
โอ้ยเหี้ยแม่งกูไม่เสียว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะดิ้นทำไมวะ
เฮ้ยเจ็บเป้าเจ็บเป้า
เดี๋ยวเปล่า
โดนเลยเฮีย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจุกนะจุกนะแรงแรงนะแก
เออ
เฮ้ยเฟียสเฮ้ยดูไอ้เฟียสดิ เฮ้ยดูไอ้เฟียสหน่อยเคลียร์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 ก่อนดิ จุกนะจุกนะไอ้แกจุกนะกูเห็นนะ ลงตามตัวเลยกูเห็นนะ
ไอ้แป้ทำเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุกนะเว้ยแก แกเพื่อน
ดิ้นดิ้นดิ้น
ไอ้เหี้ยเพื่อนมากู
นี่ครับอุทาหรณ์ของการดิ้นตอนช่วยจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่หัวไม่ได้ฟาดหรอกแต่ว่าพวกครึ่งตัวมันลงเงี้ยเปียกเงี้ยเออเงี้ย เต็มอ่ะ จุกอะว่าไม่ไม่จุกกูจะว่าอะไรกูว่า
จับข้างบน
เฮีย
จับข้างบนแล้วล้อไป
เคลียร์เคลียร์เนี่ย
เออ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้ไปไม่เจอวะ